ทุกคน มาเน้อครับ มาเน้อนะครับ มากิ๋นข้าวกับปี้หนานเกิ้มครับ กิ๋นข้าว กิ๋นยอดข้าว กิ๋นอะหยังก็ได้ วันนี้นี่แบบบรรยากาศดีดี ฝนก็ตก เพลงก็มีฟังทุกคน <laughs> นะครับ เพลงก็มีฟังจริงๆ วันนี้ปี้หนานเกิ้มได้รับเชิญต้องไปขึ้นบ้านใหม่นะครับ พอดีฝนตกตัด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  โอ้ บ่ไหวครับ กั๋วเกือกเปื้อนเนาะ กั๋วเกือกเปื้อนเลยแหมปอ ถ้าเฮาไปแอ่วบ้านใหม่เปิ้น ไปขึ้นไปแอ่วบ้านหย่ำบ้านใหม่เปิ้น บ่เลอะเทอะ บ่ไหว บ่ไหว เลยสละสิทธิ์ดีกว่านะครับ สละสิทธิ์เสร็จเรียบร้อย ก็มานำเสนอเมนูนี้กับปี้ๆ เปื้อนๆ ดีกว่า นี่ทุกคน สุดยอดครับ นี่ เมนูวันนี้ขอนำเสนอ เดี๋ยวก็เนื้อน่องลายหรือปีน่องนะครับ เนื้อน่องลายหรือปีน่องลวกจิ้มทุกคน เนื้อน่องลายหรือปีน่องลวกจิ้ม มี อันนี้เป๋นน้ำจิ้มส้มนะ หรือแจ่วส้ม อันนี้เป๋นดีล้วนๆ บ่มีน้ำจงน้ำ บ่ใจ้จิ้มอย่างสักอย่าง นี่คือดีล้วนๆ นะครับ เป๋นน้ำจิ้มขม สุดยอดทุกคน สุดยอด มีตึงส้มตึงขมนะครับ มีตึงเนื้อ มีผัก ตี้จริงผักนี่ เฮาเตรียมไว้เยอะขนาดนี้นะทุกคน ถึงขั้นก็เหม็นเขียวมั้งนะครับทุกคน <laughs> กิ๋นผักนักขนาดนี้เนี่ยถึงขั้นเหม็นเขียวเลยนะทุกคน มา มา เฮาเริ่มบรรเลงเพลงยุคกั๋นดีกว่าครับ เอาดื่มทุกคนดื่มนะครับ กับเมนูวันนี้ครับ ปีน่องลวกจิ้ม หรือเนื้อน่องลายลวกจิ้มนั่นเอง เย็นซื่นใจ๋ทุกคน ให้มันเย็นมันเหมาะซื่นใจ๋ครับ วันนี้นะ ปี้หนานเกิ้มนะ มีภารกิจนะครับ <coughs> เปลี่ยนไส้เนาะ ตะกร้าบะอันทุเรียนนะครับ จาก 10 ถุง ถุงเบอร์ 14 เอาใส่ตะกร้าเบอร์ 16 นะครับ เหนื่อย แต่ก็มีความสุขดีครับ ปลูกทุเรียนไว้ประมาณ ถ้าลงสวนไปแล้ว ตอนนี้มีประมาณ 70 ต้น แล้วก็ตี้เอาปลูกวันนี้แหมประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ ไป จิ้มน้ำจิ้มส้มๆ นะครับ หรือจิ้มแจ่วของแม่บ้านสายเขียวเฮานี่เอง อื้อหือ จิ้นนุ่ม เปื่อย น้ำจิ้มส้มเผ็ด เหมาะ ถูกใจ๋เลย นี่แม่บ้าน วันนี้ส้มเผ็ดเหมาะ วันนี้นะครับ ซอยจิ๊นคนเดียวกิโลนะ เจ็บข้อมือหมดนะครับ ดีนะ ถ้าบ่มีปลูกทุเรียนนี่บ่หายนะครับ แต่เจ้าเจ็บข้อมือหมดนะ ซอยกิโลนะครับ เสี้ยงบ่เสี้ยงว่ากั๋นกำ เอาเวลาว่า ห้ามเกิน 25 นาที ถ้าเสี้ยงก่อน 25 นาทีก็แล้วไป ถ้าบ่เสี้ยงเกิน 25 นาทีก็ยั้งกั๋นก่อน แต่มากิ๋นด้วยกั๋นปี้ๆ เปื้อนๆ สำหรับเมนูวันนี้ ปี๋น่องนะครับ หรือเนื้อน่องลายลวกนะ ปี้หนานเกิ้มซอยแล้วก็หมักเหียก่อนนะครับ แต่จริงๆ แล้วนะ ถ้าเป๋นปี๋น่อง ถ้าเป๋นปี๋น่องเนื้อวัว เป๋นจิ๊นงัวอี้นะ ปี๋น่องงัว เฮาบ่จ๋ำเป๋นจะต้องหมักก็ได้นะครับ บ่จ๋ำเป๋นต้องหมักก็ได้ แต่ถ้าเป๋นปี๋น่องควายอะ ของเฮาต้องหมัก แต่ของปี้หนานเกิ้มก็เป๋นงัวนะครับ แต่ก็หมักไว้ก่อนเนาะ หมักไว้ก่อน เอาไว้กิ๋นวันสองวัน ตี้ไหนได้ปี้หนานเกิ้มแกะนะครับ อุตส่าห์แบ่งไว้สามถุงนะครับ ก็เลย โอ้ย กั๋วมันดูเล็กๆ ไป เดี๋ยวมันบ่สมเกียรติกับปี้ๆ เปื้อนๆ ตี้นั่งดูกั๋น ก็เลยลวกเสี้ยงตึงสามถุงเลย เสี้ยงโลเลยนะครับ ก็นั่งกิ๋นกั๋นครับ บ่เสี้ยงก็เก็บใส่ในตู้เนาะ ไว้กิ๋นวันใหม่ อุ่นเอานะครับ ใส่ถุงเหีย อุ่น ถ้ามันเสี้ยงก็แล้วไปนะครับ แต่คิดว่าคงมีโอกาสจะเสี้ยงอยู่ เพราะว่าข้าวตอนก็บ่ได้กิ๋นเนาะ ข้าวแลงก็เนี่ย มื้อเนี่ย แล้วก็บ่กิ๋นข้าวแลงนะครับ ลดความอ้วน มา ใส่ในน้ำดีครับทุกคน เออ ขมต๋ายบ่เอาเรื่องนะครับ ขมจะนี่นี่เดินบ่ได้ยังเด้านะครับ ขมนี่นี่ห่างเด้าดึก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 นะครับ มันขมเหมาะ ขมหวาน ขมนำหวานตาม แม่บ้านว่า มันไปหวานตอนใดเนาะ มันบ่ตันได้หวานสักกำครับ มัน อี้เหตุก่อนแล้วครับ แต่ถ้าใครมักลาบ มักซ่า หรือมักซอยจุ ซอยจิ้ม มักขมนะครับ มันจะ เพราะว่ามันจะ คือตอนแรกมันขมเนาะ กิ๋นไปสักกำมันจะหวานครับ หวานแล้วมันเคี้ยวง่าย เอาไปบ้านผัก
ผักอยู่
มันต้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ เนื้อน่องลายทุกคน แต่ก่อนปี้หนานเกิ้มเกยเยียะขายนะ เนื้อน่องลายนี่นะ
ขายม่วนขนาด
เออ ขายม่วนขนาดครับ แต่มาผ่ออัน มาผ่อสตางค์แล้วมันบ่ได้กำไรครับทุกคน
กำไรได้น้อย
มันบ่ได้กำไรก็เลยยั้งกั๋นเหียครับ แต่อันอย่างก็ปี๋น่องนึ่งนะครับ ก็ได้กำไรอยู่นิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเยียะน้ำพริกข่าขายทุกคน เฮาจะเยียะน้ำพริกข่าขาย
ไว้แล้วเปิ้นจะ
กิ๋นกับผักสดทุกคน
เผ็ดละ
ถ้าเฮาฮู้จักเขียงจิ๊นนะครับ ถามเปิ้นเต๊อะ ว่ามันเป๋นจิ๊นงัวหรือจิ๊นควายนะครับ ถ้าจิ๊นงัวมันก็จะเปื่อยหน้อยนะครับทุกคน เปื่อยกว่าจิ๊นควายเนาะ แล้วก็ซอย บ่ต้องหนาล้ำนะครับ ซอยบางๆ นะครับ แต่ต้องซอยเป๋นแผ่นๆ อี้นะทุกคน เนี่ย ต้องซอยเป๋นแผ่นๆ เนาะ ถ้าซอยแบบน้อยๆ ยีๆ อี้มันจะลำไปเหียนะครับ มัน
แหลว
มันแหลวไปเหียเนาะ ต้องซอยหนาๆ จีอี้ บ่ใจ้หนาๆ ต้องซอยแผ่นใหญ่ๆ เออ แผ่นเบ้อๆ นะครับ แต่บ่ต้องหนา เอาแผ่นเบ้อๆ ไว้ก่อน แต่บ่ต้องหนา ขมต๋ายบ่เอาเรื่องครับ แม่บ้านยังตกใจ๋เลย บ่ใส่พริก บ่ใส่อันหยังก่อ บ่ใส่พริกป่นกาอี้หว่า ตี้จริงปกติแล้วอันน้ำจิ้มแจ่วแม่บ้านสายเขียวเนี่ยต้องพริกลาบนะครับ แต่วันนี้พริกลาบหมดนะครับ ก็เลยต้องจัดพริกป่นไปก่อน บึดนี่อย่างตวยเด้าตวยนะครับทุกคน แล้วก็มีแหมเมนูนะ แม่บ้านอยากกิ๋นแบบสดๆ ทุกคน แม่บ้านสั่งต้มยำ
ปลากระพง
ปลากระพงมา เป๋นต้มยำน้ำข้นครับ บ่ได้ทำเองครับ ซื้อครับผม นี่ อร่อยจริงทุกคน เหมาะ สายเนื้อนี่ต้องแบบยิ้มเยาะๆ นำ เดี๋ยวนี้น้ำลายแตกโบ๊ะๆ นำเลยนะ ใผอยากได้วิธีหมักเนาะ วิธีหมัก วิธีปรุง วิธีทำ พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวปี้หนานเกิ้มจะบอกเนาะ เนี่ยจะได้ บ่ยากครับ แต่มันยากตรงตี้เซาะหาวัตถุดิบ เพราะว่าบ้านเฮาเนี่ย เป๋นควายไปนักนะครับ จิ๊นงัวเนี่ยมีน้อย จิ๊นงัวต้องรอวันศีล หลักๆ เลยต้องเป๋นจิ๊นงัว มันถึงจะเปื่อย แต่ถ้าจิ๊นควายอะ ต้องใจ๊ผงหมักเนาะ ผงหมักเนื้อ
เอาไปต้มเลย
ลวกยังไง
ต้องใจ๊ผงหมักเนื้อเปื่อย
ผงหมักเนื้อ
แต่ว่ามันจะนี่นะ คนบ่ถูกใส่ไข่หากอะ
<coughs> ถ้าเฮาใจ๊ผงหมักเนื้อ
ใส่นัก
กิ๋นเยอะมันเลี่ยนทุกคน มันมีอาก๋านเลี่ยน
แล้วมันมีความขมปลายนะ ติดอันนี้นะ ติดกลิ่น เหมือนเขาหมักเบกกิ้งโซดา คล้ายๆ ขม
นี่ครับ เวลาปี้ๆ เปื้อนๆ ซอย ปี๋น่อง นี่ ซอยเนื้อน่องลาย ต้องซอยเบ้อใหญ่ๆ บางๆ เบ้อใหญ่ๆ เนาะ มันเปื่อย แต่มันเต็มปากเต็มคำ แต่ถ้าแบบ มันก็บ่ค่อยมีเนาะ ตี๋นน้อย ถ้าตี๋นน้อยๆ จะเอี้ยนะครับ อันนี้คือเศษป๋ายมัน เฮาจะซอยน้อยหน่อย บ่เป๋นหยัง แต่ถ้าแบบหลักๆ ของมันเลยอะ ทุกคน ต้องเบ้อๆ นะครับ มันกลิ่นมันจะมี เขาฮ้องว่ามันมีเอ็นน้อยๆ เนาะ เอ็นแทรกอยู่ในตั๋วอันหยังก็น่องลายนะครับ มันจะกรึบๆ นะ แต่ถ้าเฮาซอยหนามันก็จะลู่เหนียวอยู่นะเนาะ แต่ถ้าแบบซอยบางๆ แผ่นใหญ่ๆ นี่มันเหมาะทุกคน หมับลื้น หมับลื้นวะ
เหนียวตรงเอ็นมัน ถ้ามันซอยหนา
แล้วก็กิ๋นกับผักเนาะ กิ๋นกับผักสด ช่วยย่อยเลย เหมาะทุกคน ใผได้ <coughs> ใผไปเยียะแล้วเป๋นจะใดนะ มาพิมพ์มาบอกปี้หนานเกิ้มพ่องเน่อ ปะกับน้ำลำไยเย็นๆ อี้ โอ้ย หมาบลื่น หมาบลื่นหมดนะทุกคน ปี้หนานเกิ้มจะสายขมหน่อยนะครับ ขมคือแบบ ตี้สามารถกิ๋นจิ้มดีได้เลยอะทุกคน เนาะ นั่นก็
ถ้ายังว่าเป๋นคนเฒ่าแล้ว
ฮะ ถ้ากิ๋นขมขนาดนี้เฒ่าเลย
เออ เฒ่าแล้ว
มันเฒ่าเต๊อะเนาะ ก่ำลัง 25 ปี๋แล้วเนี่ยครับ ถึงอายุจะแก่ แต่ใจ๋เฮาบ่แก่ครับผม แต่มันก็มีพฤติกรรมของคนแก่นะครับ <coughs> นอนดึก
หลับลุกเจ๊า
ลุกเจ๊า แต่นอนดึกนี่มันจะว่าแบบต๋าแข็งจดในนอนดึกนะ หมายความว่า นั่งบ่ได้ก็หลับ แต่มัน ถ้ามันสะดุ้งตื่นมาแล้วมันก็จะลุก <coughs> เดี๋ยวสักกำ นั่งผ่อทีวีพ่อง นั่งอ่านหนังสือพ่อง ก็หลับไปเหีย แล้วก็สะดุ้งตื่นมาหาเมาะเนี่ย ทุกคน มันเป๋นหยังบ่ฮู้หอเนาะ มันอาจจะเป๋นบรรยากาศของความรู้สึกนั้นๆ แต่ตื่นเจ๊านะครับ อย่างตะวานี่เหนื่อยเหนื่อยนะทุกคน เป๋นวันสุดท้ายตี้งานหนัก ช่วงเทศกาลงานหนัก เหนื่อยมากเลยทุกคน หลับขนบึกๆ แม่บ้านนี่ตี๋นตั้งเป๋นร้อยรอบเด้อก้าละคืนนะครับ แต่ก็ตื่นมาตี 4 อะ ปี้หนานเกิ้มก็บ่เข้าใจ๋ ลุกมาแล้วมันบ่หลับแล้วครับทุกคน นั่งมานั่งออกมาอยู่นอกบ้าน นั่งอ่านหนังสือได้เหียสองสามหน้า มันลูกใค่หลับก็เลยสวดมนต์ทุกคน สวดมนต์ นั่งสวดมนต์ อุ้ม อุ้ม อุ้มคนเดียว ช่วงนี้เป๋นผีบ้าหน่อยอะครับ จะสวดมนต์ นั่งสวดมนต์เสร็จปุ๊บ มันแจ้ง ตี 5 ไปจะ 6 โมง ล่นไปซื้ออะหยังก็ ครัวใส่บาตร ล่นไปซื้อครัวใส่บาตร ตี้ไหนได้หั้น โอ้ย อันตุ๊ปี้หักหลัง ตุ๊ปี้มาบิณฑบาต <laughs> ตุ๊ปี้มาบิณฑบาตทุกคน เพราะตุ๊ปี้รอไปฉันเพลเปิ้นมาบ้านใหม่เนี่ย ก็ได้ยินเสียงดนตรีตุ้มๆ เนี่ย ตุ๊ปี้รอไปฉันเพลบ้านใหม่ แบบมาบิณฑบาตต่อมาเจ๊าอะ ปี้หนานเกิ้มกับยายตรงข้ามกั๋นแนวใส่บาตรกับตุ๊เจ้าเนาะ พอยายเตียวไป 10 รอบปู้นน่ะ พอเตียวยื้อผ่อตุ๊เจ้ามาได้ก็มันจะมา บ่ได้ก็บ่มา นะครับ สรุปแล้ววันนี้ตุ๊เจ้าบ่มานะครับ ตุ๊ปี้หักหลัง เป๋นหยัง วันพูกใส่ใหม่ได้ <coughs> ใส่ทุกวันครับทุกคน ถ้าบ่มีอีเวนต์ต๋อนเช้าๆ อย่างนี้เลยนะ ปี้หนานเกิ้มกับแม่บ้านกับน้องปังแปวเนี่ยจะใส่กั๋นทุกวัน ส่วนไอ้จุนนี่บ่ตันครับ ไอ้จุนไปโรงเรียนเจ๊า จะใส่บาตรกั๋นทุกวันทุกวันนะครับ ก็ถือว่า เขาฮ้องว่าเสบียงบุญเนาะทุกคนเนาะ วันนี้มันอาจจะบ่เห็นผล ถึงแม้จะตุ๊กปานใดก็จ้าง วันนี้มันอาจจะบ่เห็นผล วันหน้า <coughs> หรือจาติหน้ามันอาจจะได้ดิบได้ดี เพราะหลายๆ คนก็แนะนำเนาะ เฮาใส่บาตร แต่เพราะว่าบ้านเฮาก็ตุ๊เจ้าเปิ้นเตียวตึงวันเนาะ มันก็ได้ดี อย่างบางตี้เปิ้นก็ติ๊ดนึ่งเตียว 2 วันอี้ก็โอเคอยู่นะ มันก็ถือว่าเป๋นประหยัดไปอย่างนึ่งนะ แต่ของเฮาก็โอเค เฮาบ่ได้ใส่เยอะครับ 20 30 40 มีหมูปิ้งพ่อง ไก่ทอดพ่อง ลงไปซื้อนะ แต่ส่วนมากนี่ปี้หนานเกิ้มจะใส่บาตรแบบแปลกๆ เช่น โบโลน่าอี้นะ อะไร ไส้กรอกเซเว่นนี่นะ ถ้ามีอย่างแหมตี้ซื้อใหม่ ไอ้นั่นเนาะ ไอ้หมูน้ำ หมูหยังก็
หมูคลุกฝุ่น
หมูคลุกฝุ่นนี่นะ ท่านพระครูจ๋นว่าถามอ๋อ ว่าใผเป๋นคนใส่อี้เด้อนะ อ๋อ ท่านพระครูว่า โอ้ เป๋นอาจ๋ารย์ใส่ลูกอี้นะ
เพราะปกติจาวบ้านเปิ้นใส่
ปกติจาวบ้านเปิ้นบ่ใส่อย่างอี้นะ ท่านพระครูเปิ้นถามเลยอ๋อ ว่าใผซื้อครัวเซเว่น ซื้อขนมปังอะทุกคน เป๋นปอนด์ เป๋นปอนด์น่ะ ใส่หื้ออะ ใส่ขนมปังพ่อง ใส่นมข้นหวานพ่อง ซื้อแผวไอ้น้ำนั่นนะครับ น้ำตี้มันบ่มีน้ำต๋าลน่ะ ตี้มันสีเหลือง สีส้ม สีชมพูน่ะ นั่นน่ะ แป๊บ
น้ำสิง
เออ นะ โคคาโคลา เป๊ปซี่ อย่างนี้ใส่หมดอะทุกคน
ลูกตาลลอยแก้ว
ลูกตาลก้า ไอ้
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยอย่างนี้นะ คือเฮาพยายามแบบ หื้อเปิ้นได้ฉันตี้นอกเหนือจากปกติพ่องเนาะ คืออย่างน้อยเฮาก็ยังมีความฮู้สึกแบบ อย่างน้อยเปิ้นต้องเลือกของเฮาอะ เวลา เดี๋ยวจะเล่าเรื่องตุ๊เจ้าก็แล้วกั๋น อ่ะ ดื่มทุกคนดื่ม เหมาะ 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 <coughs> ทุกคน นี่ครับ แจ่วน้ำจิ้มส้มแม่บ้าน คือผักดกเลย ผักนักล้ำไปวันเนี้ย
เอาน้ำขึ้นมาหน่อยสิ
อ่ะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องตุ๊เจ้า สมัยเป๋นตุ๊เจ้านะ เล่าเรื่องปี้หนานเกิ้มสมัยเป๋นตุ๊เจ้าก็น่าจะสอดคล้องกับ เหตุผลตี้ปี้หนานเกิ้มชอบใส่บาตรบ่เหมือนจาวบ้านนี่เนาะ ใส่บาตรก็คืออยากหื้อเปิ้นได้ฉันได้กิ๋นในสิ่งตี้เฮาใส่ไปนะครับ แต่ก่อนสมัยปี้หนานเกิ้มบวชเป๋นตุ๊เจ้าเนี่ยนะครับ ออกไปบิณฑบาตทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีขาประจ๋ำเนาะ ตรงนี้ นี่ต้องยอมฮับนะ ก็จะมีขาประจ๋ำนะครับ <coughs> แล้วเฮาในฐานะอาสายก๋านบิน เฮาก็จะมีความหวังทุกเช้าว่า จะมีคนมาใส่บาตรหน้าใหม่ๆ แต่ถามว่าปกติคนตี้ใส่เฮาก็บ่ได้นี่ก็เปิ้นก็ตึงใส่อยู่ละ แต่เฮามีความหวังว่าจะมีคนหน้าใหม่ๆ มาใส่บาตรนี่เนาะ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยมี เมินๆ ในลำมาเตื้อ วันเกิดพ่องเนาะ ก็คืนฝันร้ายพ่องนี่นะ เขาฮ้องว่าฝันหาบรรพบุรุษพ่อง ฝันหาผีต๋ายห่าพ่อง ฝันบ่ดิบบ่ดีอี้นะ เออ นั่นน่ะ อันผีอันหน้าใหม่จะมาใส่บาตรเนาะ เฮาฮับบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยนะ สมัยปี้หนานเกิ้ม บ่ฮู้ว่าตึงวันนี้จะเหมือนกั๋นก่อ แต่ปี้หนานเกิ้มคิดว่ายังน่าจะเหมือนกั๋นอยู่ เพราะว่าแต่ละวัดก็ยังมีตุ๊หลวงเนาะ ตุ๊หลวงก็คือตุ๊หลวงก็คือเจ้าอาวาสกา ตุ๊เฒ่าๆ เนี่ย สมัยปี้หนานเกิ้มก็คือ เฮาบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน เฮาจะต้องเอาของตี้บิณฑบาตเนี่ย <coughs> เอามาใส่ถาดนะครับ เอามาใส่ถาด เรียง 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 แยกกั๋น กับข้าวก็ส่วนเป๋นกับข้าว ข้าวก็ส่วนข้าว ผลไม้ก็ส่วนผลไม้ ของหวานก็ส่วนผลหวาน แยกเป๋นถาด เป๋นถาด เป๋นถาดไป วาง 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 วางเป๋นโต๊ะไป เสร็จเรียบร้อย <coughs> ถ้าวัดไหนมีตุ๊หลวงตี้เปิ้นเฒ่า เปิ้นบ่ได้ไปบิณฑบาต เฮาจะนิมนต์เปิ้นมาเนาะ อย่างเช่นเจ้าอาวาสตี้เปิ้นเฒ่าๆ เปิ้นบ่ได้ไปบิณฑบาตละ เดินบ่ไหวอย่างนี้นะ เฮาก็จะนิมนต์กา เนี่ย นิมนต์เปิ้นมา ต๋อนนิมนต์เปิ้นมาเนาะ คือตุ๊ สมัยเป๋นตุ๊เจ้าก็คือศักดินา ทุกคน มันคือศักดินา ตุ๊หลวงเปิ้นก็จะเดินมาก่อนนะครับ เดินมาหยิบก่อน เปิ้นก็เดินมาปุ๊บก็จะเป๋นข้าวเนาะ เป๋นของกิ๋น ผลไม้ แล้วก็ของหวานนะ ตุ๊หลวงมาเถิงเปิ้นก็จะหยิบละ ข้าวเหียถุงนี่เนาะ กับของกิ๋นนี่นะ ของกิ๋นเฮาก็ต๋อนตี้เฮาเป๋นพระน้อย เฮาก็จะแลๆ หน่อยนะ หมายต๋าไว้นะ ถ้าอันตุ๊หลวงหรือว่าตุ๊ปี้เปียไปปุ้นนะ เฮาตึง บ่ ไปก็บ่ไป เอาของกูก่อนละ เนี่ย นะครับ เปิ้นก็จะหยิบ หยิบ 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 หยิบเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็จะมาเอามาใส่บาตรพ่อง บางคนก็มาใส่บาตร บางต๋นก็มาใส่บาตรเนาะ กิ๋นรวมกั๋น อย่างวัด อย่างพระป่านี่นะ พระวัดป่า บางต๋นก็จะไปใส่ เอามาใส่กั๋วข้าว อย่างเงี้ย แยกกั๋นไป ใส่ถ้วยใส่หยังก็ว่ากั๋นไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็มาสวดนะครับ สวดอะหยังก็ สุมา อย่างบิณฑปาตังปฏิเสวามินั่นนะ จ๋ำได้ประมาณเนี้ยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปั๋นปอนก่อน ยะถาสัพพีติโย จะว่ากั๋นขึ้นไปนะ เป๋นรอบสองรอบสามเนี่ยก็ว่าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เฮาก็มาฉัน ฉัน มันก็เหมือนตี้ปี้หนานเกิ้มเล่าหื้อปี้ๆ เปื้อนๆ ฟังนั่นเนาะ ก็คือว่า <coughs> เฮาอะ ในฐานะตี้เฮาเกยเป๋นตุ๊เจ้ามา เฮาก็อยากกิ๋นอะหยังตี้มันแบบ บ่ใจ้ห่อนึ่ง เนี่ย แก๋งหน่อส้ม มีหยังคั่วโฮะนะ แก๋งผักละ แก๋งหน่อ เนี่ย ตำบะเขือ เนี่ย ตำบะหนุน แคบหมู จิ้นส้ม เนี่ย คือแบบมันมีตึงกู้เจ๊าอะนะครับ มีกู้เจ๊า ทอดไข่นี่นะ
มันหาง่าย
เออ เพราะว่ามันบอมเนาะ ก็เป๋นข้าวเจ๊าไปอย่างเงี้ย จาวบ้านเปิ้นก็
กิ๋นแบบนั้น
ใส่ไป เฮาก็ เออ แต่ถ้าอย่างเนี้ย ปี้หนานเกิ้มกับแม่บ้านก็เลยตัดสินใจ๋ว่า เออ เฮาต้องใส่ของกิ๋นตี้มันแปลกๆ แต่บ่ใจ้แปลกไปเรื่อยนะ ก็คือแปลกตี้เฮาชอบกิ๋นก้าเนี่ย อย่างน้องปังเปิ้นชอบกิ๋นโบโลน่า เฮาก็ใส่โบโลน่าเข้าไปอะ ต๋อนใส่บาตรปุ๊บน้องปังอยาก <laughs> เขาบอกบ่เป๋นหยัง เดี๋ยวค่อยไปแวะซื้อ อย่างประมาณนั้นเนาะ แล้วก็
นมเปรี้ยว
เออ มันก็เลยมีเรื่องตลกๆ ต๋อนเป๋นตุ๊เจ้าเนี่ย เฮาไปบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต๋อนตี้เฮาเอาอันของมารวม ของมารวมมาในกั๋วข้าวอะ ในถาดอะ เฮาก็จะลักแมสเนาะ เขาฮ้องว่าลักแมส คือซ่อนไว้ในสิ่งตี้เฮาอยากกิ๋นไว้นั่น อย่างตี้เฮาไปบิณฑบาตมาได้ ลักแมสไว้ นี่นะ ต๋อน <coughs> ปี้หนานเกิ้มบวชสองรอบเนาะ รอบแรกบวชเป๋นเณรนะ ต๋อนบวชเป๋นเณรนี่ ตุ๊ปี้เข่ง ตุ๊ปี้ตรวจแถวบาตรไว้นะทุกคน ต๋อนเป๋นเณรนะ แต่ต๋อนบวชเป๋นตุ๊นี่ ตุ๊ปี้เปิ้นบ่ได้เข่ง เปิ้นหื้อจะ เออ หื้อเกียรติเฮาอยู่เนาะ แต่ถามว่าเฮาซ่อนก่อ ก็ซ่อนอยู่ทุกคน ซ่อน แต่ <coughs> ต๋อนสมัยปี้หนานเกิ้มบวชเป๋นพระเนี่ย ก็บ่ได้ซ่อนตี้เป๋นจิ๊นเป๋นหยัง เพราะว่าปี้หนานเกิ้มบวชแล้วตั้งสัจจะกิ๋นมังสวิรัตินะครับ กิ๋นมังสวิรัติ เสร็จมันก็จะมีก่า ได้ก่า กิ๋นก่าไข่ ได้ก่าไข่ ได้ก่าผักอย่างเงี้ย แล้วก็ป้อกับแม่ก็จะมาตานขันข้าวกู้เจ๊า กู้เจ๊า กู้เจ๊า เพราะเฮาตกลงกั๋นแล้วตั้งแต่ก่อนจะบวชเนาะ เพราะว่าปี้หนานเกิ้มก็อยากหื้อมันได้ผลบุญกุศลเยอะๆ อยากหื้อแบบครอบครัวปี้หนานเกิ้มเป๋นครอบครัวตี้ฆ่าสัตว์ในก๋านทำมาหากิ๋นเลี้ยงชีพมาก่อนนะครับ ขายจิ๊น เลยฮู้เลยว่า สัดส่วนของจิ๊นนะ จิ๊นหมู จิ๊นงัว จิ๊นควาย ตรงไหนมันอร่อย ตรงไหนตี้มันเด็ดอย่างงี้นะ คือปี้หนานเกิ้มก็เป๋นคนตี้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาก่อนเนาะ มันเป๋นวิชาชีพ มันเป๋นอาชีพเนาะ อาชีพเลี่ยงโลกนะครับ คนฆ่าว่าบาปแล้ว คนกิ๋นน่ะบาปยิ่งกว่าทุกคนนะครับ คนกิ๋นน่ะบาปยิ่งกว่า บาปยิ่งกว่าอย่างใด ก็ลองเขียงจิ๊นปิดผ่อลอนะครับ มันตึงด่าหัวคน อันมันตึงด่าป้อก๊าแม่ก๊าเขียงจิ๊นนะ บ่าห่า นี่กูยังมาซื้อจิ๊น มึงยังบ่เปิด วันนี้มึงบ่ฆ่า กูจะบ่ได้กิ๋นนะ ลาบกูก็บ่ได้กิ๋นเนี่ย จิ๊นปิ้งกูบ่ได้กิ๋นเนี่ย บาปเหลือคนฆ่าก่อนครับ คนกิ๋นจิ๊นนี่นะเนาะ ก็เลยเอามาเล่าหื้อทุกคนฟังนะครับว่า เหตุผลตี้เฮาใส่บาตรเนี่ย จริงๆ แล้วถ้าปี้ๆ เปื้อนๆ ใค่ใส่บาตรตึงวันเหมือนกั๋นเนาะ นะครับ ถ้าใส่ของกิ๋นตี้ตั๋วเกียตั๋วเก่ากิ๋นในบ้านเนี่ย ลองเปลี่ยนพ่องก็ได้นะครับทุกคน ลองเปลี่ยนพ่องก็ได้ ลองเอาเป๋นเมนูอาหารตี้แบบเมินๆ หน่อยตี้เฮาได้กิ๋นเตื้อ เช่น KFC อย่างเงี้ย ไก่ย่างห้าดาวเนาะ มีหยังแหมตี้เฮากิ๋นมันมา ไอ้ตี้กิ๋นมันเหมือน เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นพ่อง อย่างงี้นะ ติ่มซงติ่มซำอย่างเงี้ย เออ ลองผ่อครับทุกคน วันไหนตี้ทุกอันปี้ๆ เปิ้นใส่นะ โอ้ ตุ๊ปี้มาบิณฑบาตจะยิ้มเหมือนนะทุกคน เฮาก็มีความสุข แต่ตุ๊เจ้าก็มีความสุขนะเนาะ ได้กิ๋นของตี้มันแบบ บ่ต้องได้แบบ เพราะบางทีเนี่ย ตุ๊เจ้าทุกต๋นเนี่ยก็บ่ได้มีเงินนะครับ อันนี้ต้องยอมฮับเนาะ ตุ๊เจ้าทุกคนทุกต๋นก็บ่ได้มีเงิน บางต๋นก็เป๋นตุ๊เจ้าหัววัดอย่างเงี้ย อันนี้เปิ้นก็จะได้ฮับกิ๋นฮับตานนักน้อย ก็จะมีสตางค์ อยากกิ๋นหยังก็ได้กิ๋น อย่างตี้มันออกข่าวนั่นนะครับ ซื้อไอโฟน 15 กิ๋นอเมซอนเนาะ กิ๋นพิซซ่า <laughs> กิ๋นชาบู กิ๋นหมูกระทะอย่างเงี้ย เออ นั่นตุ๊เจ้าหัววัดหรือตุ๊เจ้ามีเงินอะ เปิ้นตึงได้กิ๋นนะครับ ส่วนตุ๊เจ้าบ่ลิกปิ๊กป๊อกอย่างสมัยปี้หนานเกิ้มก็คือ โอ้ย มีอันใดก็กิ๋นอันนั้นนะครับ มีอันใดก็กิ๋นอันนั้น อันเนี้ยคือก็จะเป๋นเรื่องราวตี้เอามาบอกมากล่าวปี้ๆ เปื้อนๆ นะครับ โอ้ย จะครบ 25 นาทีแล้วทุกคน เอาดื่ม ดื่ม แก้วสุดท้าย แต่จะกิ๋นอยู่นะ ปี้มันก็จะกิ๋นอยู่นะ เดี๋ยวมันจะลงคลิปบ่ได้นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องราวอะหยังตี้ปี้หนานเกิ้มเกยผ่านมาเนาะ นี่ ใส่ขมๆ ไปเลยครับ ใส่ขมๆ ไปเลย ว่าเธอมีลูกสอง อันนี้ตัวดนตรีครับ ตัวดนตรี
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ลบลิขสิทธิ์
ร้องแบบนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกครับ ก็ถ้ามีเรื่องราวอะหยังตี้มันมีข้อคิดตลกๆ เนี่ย เดี๋ยวจะมาเล่าฟังนะทุกคนเนาะ เจอกันในคลิปต่อไป 25 นาทีกว่าแล้ว เมนูนี้แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากทำตามแล้วก็บ่เกยทำ พิมพ์มา เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ